สวัสดีครับพี่น้องชาวเพื่อไทยที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่ชมการปราศัยนี้อยู่และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่กำลังฟังการปราศัยของพรรคเพื่อไทยเตรียมพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พี่น้องครับผมไม่ค่อยได้มาปราศัยหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าทางพักเนี่ยเขามอบหมายให้ผมไปรณรงค์เรื่องประชามติมาวันนี้ได้มาปราศัยกับพี่น้องเขาก็บอกว่าเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยนีย่พูดนโยบายกันตั้งแต่พิธีกรโฆษกรายการยันไปจนถึงแคนดิเดตอันดับหนึ่งพูดนโยบายทุกคน เพราะฉะนั้นให้ยกเว้นไม่สองคนพูดเฉพาะเรื่องการเมืองคือผมกับนัทธุสายเกื้อไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจในโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับเขามอบหมายแบบนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์การเมืองเพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่น้องว่าจะสมควรจะให้พรรคใดไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและสมควรจะให้ใคร เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปท่นองครับการเมืองประเทศไทยวันนี้มันก็คือความต่อเนื่องของการชักเย่อทางการเมืองระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมันชักเยื่กันอยู่อย่างนี้จนถึงวันนี้ก็ยังชักเยื่ออยู่ลงเลือกตั้งก็ยังต้องไปลงประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันอยู่ พี่น้องครับใน20สกว่าปีมานี้เราผ่านการเมืองมาผมพูด20กว่าปีภายในสองนาทีเท่านั้นสิ 10, ประมาณ13ปีเราอยู่กับการที่พักฝ่ายประชาธิปไตยสู้กับพักที่สนับสนุนเผด็จการในช่วงนั้นคือพักไทยรักไทยสู้กับพักประชาธิปัตย์ ว่าจะไม่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์แล้วบังเอิญมันอยู่ในเหตุการณ์ที่สู้กันอยู่13ปีนั้นนี่พักไทยรักไทยและมาพักพลังประชาชนพักเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งทุกครั้งส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่อยๆหายไปหายไปจนเหลือพรรคเล็กนิดเดียวตั้งแต่ปี2 5 5 7เเป็นต้นมามีการรัฐประหารการเมืองก็มาอยู่ในบริบทของการ ยึดอํานาจปกครองแบบเผด็จการเต็มที่อยู่5ปีสืบทอดอํานาจอีก4ปีรวมเป็น9ปีพอพวกผู้นำคอสชอเริ่มถอยออกไปเริ่มหมดอำนาจไปการเมืองก็เริ่มไม่ชัดเจนว่าเป็นการสืบทอดอำนาจหรือไม่สืบทอดอำนาจอย่างไรสลับขั้วกันไปสลับขั้วกันมาข้ามมาเลยครับรัฐบาลพักเพื่อไทย มีนายกรัฐมนตรีสองคนถูกล้มไปทั้งสองรัฐบาลถูกกระทําเมื่อก่อนโน้นเราถูกยุบพักไปสองครั้งนายกรัฐมนตรีถูกล้มไปสี่คนเทาาหลังนี่อีกสองคนล้มรัฐบาลไปอีกนี่คือเราถูกกระทําถูกกระทํามาแล้วก็มาสู่การเมืองก่อนยุบสภาการเมืองก่อนยุบสภา คือการตั้งรัฐบาล MOA พักประชาชนไปยกมือให้พักภูมิใจไทยแบบไม่ต้องเอาอะไรผมผมก็เตือนผมมาพิปรายในสาภาเนี่ผมเป็นคนเตือนใช้เวลาประมาณ20นาทีตอนนั้นเตือนบอกว่าระวังไปทำแบบนี้ระวัง ระวังเรื่องที่หนึ่งคือจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับฝ่ายอนุรักษ์และยากที่จะทำให้ประเทศไทยฟื้นเป็นเสรีประชาธิปไตยข้อที่สจะเกิดการสร้างบารมีของผู้นำไปคุ้มครองพวกตัวเองไปดูแลคดีที่เกี่ยวกับตัวเองหรือพักของตัวเองข้อที่สจะเกิดการแต่งตั้งโยกย้ายกัน เยอะแยะไปหมดเพื่อเตรียมการเลือกตั้งใช้งบประมาณเตรียมการเลือกตั้งข้อที่สี่ผมเตือนไว้แล้วบอกว่าที่ทํากันอยู่นั่นที่อ้างว่าจะแก้ไขรัฐมนูญสุดท้ายจะไม่ได้แก้ไขรัฐมนูญเป็นตามผมเตือนทุกข้อเป็นตามผมเตือนทุกข้อครับ ที่บอกว่าต้องร่วมมือกับพัคนี้ถึงจะแก้รัฐมนูญได้คนเขาบอกว่าความจริงกับคุณรู้อยู่แล้วร่วมกับพัคนี้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แต่ทําไมไปร่วมตอนนั้นบอกว่าให้เอาเพื่อไทยเอาชัยกเกษมจะได้ยุบสภาเร็วๆไปเลยให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเขาไม่ให้พัคเพื่อไทยเพราะพื้นที่มันทับซ้อนกับพัคประชาชนส่วนภูมิใจไทยเนี่ยพื้นที่มันไม่ทับซ้อนกัน เหตุผลจริงๆไม่ใช่จะแก้รัฐมนูญเหตุผลจริงๆคือรักษาผลประโยชน์ของพรรคตัวเองเพราะฉะนั้นสรุปการเมืองก่อนยุบสภาเป็นความผิดพลาดจากการตั้งรัฐบาล MOA นี้ก็คือสร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษนิยมกับพวก ทำให้การสร้างเสรีประชาธิปไตยทำได้ยากฝ่ายนรักนิยมจะสร้างเครือข่ายที่คืบคลานไปครอบงำทั้งสวและองค์กรอิสระการทุจริตคอร์รัปชันการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันจะไม่เป็นกลางตรงไปตรงมาแต่จะเป็นไปโดยเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องของตนเท่านั้น พอรัฐบ,บ,บาล MOA สร้างความเสียหายกับประเทศชาติอย่างนี้แล้วเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องที่มวลชนที่สนับสนุนพักส้มนั่นก็รับไม่ได้ประชาชนทั่วประเทศก็รับไม่ได้ก็เป็นภาระแบกต,ติดหลังมาของสำหรับพักส้มเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้แล้วปรากฏว่า นโยบายก็ไม่โดนนโยบายที่บอกว่าคิดได้200 200นโยบาย300นโยบายผู้สมัครเองยังบอกว่าฟังแคนดิเดตไปพูดแล้วเขายังไม่เข้าใจจะอธิบายต่อ,อยังไงพอนโยบายไม่โดนพี่น้องครับนโยบายไม่โดนหันมาดูแคนดิเดตก็คือเท็งคนอื่นนี่ไม่ต้องพูดนะคนอื่นไป ไปออกเวทีนี่แพ้เข้าไปทีละเวทีทีละเวทีไปแล้วเหลือเทงทเทงปรากฏว่าหาเสียงมาระยะหนึ่งแล้วไม่ปังไม่ปังคะแนนนำตอนแรกคะแนนนำมาโอ้ย30-40%ยศชนะนั้นนี่ 5%-7% เท่านั้นเองก็ยศชนันเพิ่งมา มาวันนี้เขาก็ทาโพนวันนี้แล้วยังจะไปสู้กับเท้งได้ยังไงผ่านไปแป๊บเดียวครับพี่น้องผ่านแปแป๊บเดียวโพนมายศชันนันจี้เข้ามาติดติดปางโพยนยศชันนันสลับมันมานำเท้งไปแล้วเพราะเท้งไม่ฟังไงเท้งไม่ฟังนี่ได้ข่าวว่าวันที่ย5 2สห้า้าก็สองวัน่างนี้ เขาจะเชิญพิธาทิมพิธากลับมามาช่วยปลาใสให้เทงหวังว่าจะได้กระแสเหมือนคราวที่แล้วเอาพิธาเป็นนายกมันจะเป็นสองอย่างได้สองแบบแบบแ,ดดแบบที่หนึ่งคือเทงแบกโแบบที่หนึ่งคือพิธามาแล้วก็ยัง ไม่เด่นกว่าเท่งเท่าไหร่แสดงว่าแสดงว่าพิธาแปกกับอีกแบบหนึ่งคือพิธามาแล้วเด่นมากเลยโอ้โหคนบอกว่าชูมือให้เลยพิธาเด่นจริงๆแเท่งก็ด้อยลงไปคนก็จะบอกว่าถ้าเลือกตั้งแบบนี้รอพิธาเป็นนายกอีก7-8ปี ข้างหน้าตอนพิธากลับมาช่วงนี้เทงรอไปก่อนอเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็มามาสู่อะไรครับนโยบายก็ไม่ปังแคนดิเดตก็ไม่ได้ก็มาสู่การจุดประเด็นจุดกระแสเรื่องมีส้มไม่มีเทาเมีส้มไม่มีเทานีนารรม่มันเป็นวาทกรรมมันเป็นวาทกรรมมันเป็นทางลัด มันเป็นหวังตัวช่วยเหมือนกันนาทีสุดท้ายแล้วก็มีกระแสมาว่ามีส้มไม่มีเ่าเลยคนละเฮลโลเลือกในอดีตมันมีเหมือนกันครับพักเทพพักมารประชาธิปไตยกับเผด็จการอันนั้นเขามีพื้นฐานรองรับคราวนี้มีส้มไม่มีเทาหลักเกณฑ์คืออะไรก็ไม่รู้หลักเกณฑ์อะไรคือเทามีคนถ่ายรูปกับไทยก็บอกว่าเทากันไปหมดอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไทยกะเท้าได้หมด แต่สําคัญว่ามีส้มไม่มีเทาทําไปทํามาผู้สมัครส้มโดนจับความจริงคดียังไม่ถึงที่สุดคดียังไม่ถึงที่สุดเราบอกว่าเขาผิดเลยก็ไม่ได้แต่แกนนําพักส้มเขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราถูกหาว่าเป็นเทาเลยให้เอาออกไปไปเปลี่ยนไปภูมิใจบอกว่าเราเอาผู้สมัครของเราออกความจริงแล้ว พอเจอเหตุการณ์แบบนี้คนเขาก็เลยบอกว่าอา้าในส้มก็มีเทาเหมือนกันพอในส้มก็มีเทาเนี่ยมันก็เลยเลยกลายเป็นมีส้มไม่มีเทามันจุดไม่ติดมันจุดไม่ติดไปถึงการเลือกตั้งจะไม่มีกระแสบอกว่ามีส้มไม่มีเทาเพราะว่ามันไม่รู้ว่า เทาคืออะไรและส้มทำไมมีเทาตอบไม่ได้ <S <S> <S ผมฟังการหาเสียงของผู้สมัครพักส้มบางคนไปออกทีวีใช้เวลาทั้งชั่วโมองอธิบายว่าพักเรามีมีเทาแล้วเราแก้ไขปัญหาอย่างไรไม่มีเวลาที่จะพูดเลยว่าจะจัดการกับเทาอย่างไรจะจัดการกับปัญหาประเทศชาติอย่างไรกลายเป็นขว้างงูไม่พ้นคอ ปัญหานี้มันยังมีมีทำให้เกิดปัญหาต่อไปคือมันทำให้เกิดการลดการแข่งขันทางนโยบายที่น้องครับปัญหาประเทศมีเยอะแยะมีเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องแรงงานมีเรื่องการศึกษามีเรื่องโลกร้อนมีเรื่อง AI มีเรื่อง disruption นี่ผมพูดภาษาอังกฤษตามอาจารย์เชนไปก่อนขออนุญาตไม่แปลร,รอไว้ให้นักวุฒิมาแปล สังคมสูงวัยการทุจริตคอร์รัปชันกระบวนการยุติธรรมเรื่องเยอะแยะไปหมดรวมทั้งเรื่องกระบวนการการตรวจสอบคอร์รัปชันเนี่ยต้องพูดกันเยอะไม่ใช่สรุปสั้นๆแค่ว่ามีเราไม่มีเท่าแล้วทุกอย่างก็เลยไม่ได้คุยกันเลยประชาชนเสียโอกาสที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้พราะภายจากความพยายามจุดกระแสอยู่แค่ว่ามีสซมไม่มีเท่า พี่น้องครับเมื่อจุดกระแสไม่ติดมันก็กลับมาที่เขาก็ดูกันที่นโยบายแคนดิเดตผู้สมัครมาอยู่ต่อหน้าผู้สมัครพรรคเพื่อไทยหลายคนต้องพูดถึงผู้สมัครหน่อย พักส้มเขามีปัญหาเรื่องการคัดตัวผู้สมัครคัดกรองผู้สมัครแต่ที่เขามีปัญหามากที่สุดคือผู้สมัครเขาเพอได้เป็นสอสอไปแล้วได้เป็นโดยออนไลน์แล้วก็เป็นผู้แทนออนไลน์ไม่เลิกประชาชนพบไม่ได้เพื่อไทยเราดีคัดผู้สมัครมามีความรู้มีความสามารถวันก่อนปราศัยบนเวทีพูดได้เป็นฉากฉากแต่ที่สำคัญคือเราย้ำว่าเป็นผู้แทนราษฎร ต้องใกล้ชิดประชาชนเข้าหาประชาชนและต้องเริ่มตั้งแต่การเป็นผู้สมัครและเขาทํำกันทุกคนเพราะฉะนั้นวัดกันเรื่องผู้สมัครรับรองว่าพักเพื่อไทยไม่ด้อยกว่าสม้มในหลายๆเขตเหนือกว่าพักสม้มแน่นอนพี่น้องครับนโยบายก็ไม่ปังแคนดิเดตก็ไม่ปังสสก็ไม่ไม่ใช่ว่า จะเด่นข้าวก่อนพักก้าวไกลได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งพักอื่นๆเขาบอกว่าไม่จับมือกับพักก้าวไกลคราวนี้พักประชาชนพักส้มแนวโน้มจะไม่ได้อันดับหนึ่งเพราะเป็นแบบนี้มันไม่ปังสักอย่างนี่จะไม่ได้อันดับหนึ่งแต่เป็นพักการเมืองที่ประกาศไม่ร่วมกับคนโน้นไม่จับกับคนนี้มากที่สุด แบบนี้จะเป็นแกนนําจัดตั้งรัฐบาลได้ยังไงแทงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงมีแต่บอกว่าไม่จับกับใครไม่จับกับใครคราวนี้มันก็เหลือสองพักพรรประชาธิปัตย์่ผมพูดไปแล้วจบไปแล้วไม่ฟื้นแน่และก็เหลือภูมิใจไทยกับเพื่อไทยภูมิใจไทยมีปัญหาอย่างไงครับ ภูมิใจไทยไม่ค่อยหาเสียงไม่ค่อยหาเสียงนายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตของเขาไม่ค่อยพูดเรื่องนโยบายนายกคนปัจจุบันแคนดิเดตนายกไม่ไปดีเบตกับใครเพราะทีมงานบอกว่าท่านอย่าไปดีเบตยิ่งไปดีเบตเราจะยิ่งแพ้ไม่พูดเรื่องนโยบาย อนุทินนี่ไปตลาดทําคลิปออกมาโฆษณาผมนึกว่าจะโฆษณาอะไรไปแกไปเปลี่ยนฟิลม์มโทรศัพท์แล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยดูให้ดีมองข้างๆอ่านออกหรือเปล่าเดี๋ยวภรรยาเห็นไอ้นี่มันนโยบายดิจิทัลอีคอนมีหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่พูดเรื่องนโยบายอื่นๆเลยเรื่องใหญ่คือเรื่องคดีสำคัญ มันหายไปผมพูดในสภากันมาเยอะแล้วต่อมามันถูกทำให้เบาลงเบาลงใครๆก็รู้ใครสั่งใครคดีเบาลงคนเขาก็รอดูกันมาตลอดรอดูว่าเอ๊สงสัยว่ารัฐมนตรีสองคนคือภูมิธรรมกับทวีเนี่ยจะโดนสารเพิกถอน พราะไปแทรกแซง DSI ถ้าแทรกแซง DSI ข,ข,ข้อมูลหลักฐานที่ DSI ทําทำไว้ส่งไปกะกะตคนเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็จะไม่มีความหมายเพราะมันถูกแทรกแซงโดยรัฐมนตรีสองคนนี้เมื่อวานนี้สารรัฐมนูลวินิจฉัยแล้วว่าภูมิธรรมกับทวีสอดส่องไม่แทรกแซง DSI แม้แต่น้อย ทีนี้หลักฐานต่างๆที่ถ่ายคลิปมาว่าพักไหนบัญชาการคนไหนจ่ายเงินให้ใครเห็นกันไปทั่วประเทศแล้วมันก็มีน้ำหนักขึ้นมาทันทีพี่น้องครับอย่าให้รัฐบาลหน้าเข้าไปแล้วเข้าไปเป่าคดีไปลา้างไพ่คดีเหล่านี้อย่าเด็ดขาดให้ทำอย่างนั้นไม่ได้มันจะเสียหลักองค์กรนิสระเสียหลักกระบวนการยุติธรรมเสียหลักการตรวจสอบ ขอรับชันถ้าจะหลีกเลี่ยงอันนั้นทำยังไงครับนายกรัฐมนตรีนี่มันต้องเอาคนมีวิสัยทัศน์อาจารย์เชนไปไหนก็พูดเรื่องนโยบายพูดเรื่องวิสัยทัศน์เขาก็ไปถามแกบอกว่าจะไม่ร่วมกับใครบ้างจะไม่เอากระทรวงไหนบ้างจะเอากระทรวงไหนบ้าง แกก็บอกว่าพูดแบบนี้ไม่เอาก็จะคุยแต่เรื่องนโยบายเรื่องวิสัยทัศน์ทีนี้แกก็ต้องไปทุกที่ผมฟังดูผมฟังดูแกพูดผมเคยฟังดูแกพูดเขามีข้อความมาให้อ่านปรากัว่าแกไม่ได้อ่านเลยนะแกพูดปลาใสไปนี่แกคิดเอาคิดเอาดูหัวข้อเท่านั้นแล้วคิดเอาได้เหมือนกับเป็นนักการเมืองปลาใสมาแล้วเป็นร้อยๆท้งปรากฏว อาจารย์เชนเป็นคนตั้งใจจริงจะเอาความรู้ประสบการณ์ที่มีมาความสําเร็จที่มีมามารับใช้ประชาชนไม่ใช่รับใช้เฉพาะคนที่ร่างกายเสียสมองเสียแล้วให้กลับมาใช้ชีวิตดังเดิมได้เขากําลังจะมาใช้ความรู้ของเขาร่วมกับพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาประเทศทั้งประเทศให้ประเทศมันฟื้นให้มันเจริญก้าวหน้านี่คืออาจารย์เชนอาจารย์เชนจะมี มีปัญหาอยู่นิดหน่อยในการปราศัยคือแกไปพูดทีหลังอนุสร์เอี่ยมสะอาดกับเต้นนัทวุฒิคนปราศัยบนเวทีแบบนี้นะครับพอคนหนึ่งพูดเฮเฮมันมันอีกคนจะมาพูดวิชาการนิ่มๆก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนจะกลับบ้านหรือไงเลยต้องเ hey ฮไปด้วยความจริงพูดเรื่องวิชาการพูดเรื่องนโยบายแกก็เฮไปเฮไปคนก็บอกเอ๊ะ e ทำไม ต้องเฮขนาดนี้ผมอธิบายให้เข้าใจว่านี่เดี๋ยวพอแกพูดวิสัยทัศน์วันนี้อาจารย์เชนจะพูดวิสัยทัศน์โดยเฉพาะแล้วก็จะไม่ต้องเฮเฮอะไรมากมายพี่น้องตั้งใจฟังส่วนอาการที่พูดแล้วส่งเสียงดังตอนปลาตอนพูดตอนปลาศัยพี่น้องไม่ต้องห่วงแก้ง่ายนิดเดียวให้แกเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีเวลาถแถลงนโยบายจะไม่มีการกระชโชกโฉกหักเลย พี่น้องครับแม้จะเจอมรสุมทางการเมืองสารพัดมาตลอดพักเพื่อไทยก็อยู่มาได้เพราะเรายืนหยัดอยู่หลับกับหลักการประชาธิปไตยเราให้ความสำคัญกับการจัดทำนโยบายและนำนโยบายไปปฏิบัติให้เกิดผลดังที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยกินได้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้เรายังยืนยันอย่างเดิมยืนยันอย่างเดิมและยังเน้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีความรู้มีวิสัยทัศน์มีความตั้งใจจริงเราให้ความสำคัญกับการคัดเลือกผู้สมัครเขตทุกเขตทั้งกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศอย่างจริงจังเราจึงเชื่อมั่นว่านี่คือสาเหตุ ที่ทำให้พักเพื่อไทยได้รับการสนับสนุนต้อนรับจากประชาชนทั่วประเทศมาตลอดและมั่นใจว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนทั่วประเทศจะเลือกพักเพื่อไทยเข้าไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอายศชนันวงสวัสดิ์อาจารย์เชนเป็นนายกรัฐมนตรีครับขอเสียงเฮดัง จาตุรนชายใส